รวม สเต็มเซลล์คือเซลล์ต้นกำเนิด เป็นเซลล์แรกสุดของหน่วยชีวิต ก่อนที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์หน่วยอื่น ๆ ของร่างกาย ในปัจจุบันมีการนำสเต็มเซลล์มาใช้ในด้านความงามมากขึ้น และเป็นเรื่องที่วงการแพทย์กำลังให้ความสนใจ
หลังๆนะคะเราอาจจะได้ยินข่าวเพิ่มขึ้นนะคะเรื่องของสเต็มเซลล์เนี่ยที่เอามาใช้กับเรื่องของผิวพรรณใครอยากสวยอยากงามรวมถึงนำมาใช้กับเครื่องสำอางด้วย จริงหรือเปล่าอย่างไรวันนี้คุยกันค่ะ
คุยกับหมออ้อมเหมือนเดิมเช่นเคยสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะครับตะกี้ในตัวต้นเรื่องบอกแล้วล่ะสเต็มเซลล์มันคือเซลล์ต้นกำเนิด
ค่ะ นั่นเขาแปลเป็นไทยนะคะว่า
ครับผม
อ๋อ
เซลล์ต้นกำเนิดแต่หมายความว่าเราเริ่มต้นชีวิตของเราเนี่ยนะคะด้วยการเป็นเซลล์เดียวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเขาจะต้องมีสภาพเป็นสเต็มเซลล์
ค่ะ
สเต็มเซลล์ระยะแรกเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นอวัยวะใดก็ได้นะคะเพราะ
อืม
อืม
ว่าก็นึกว่าประหลาดไหมล่ะมาจากเซลล์แค่เซลล์เดียวนะจากไข่กับสเปิร์มผสมกันเสร็จเนี่ยเสร็จแล้วมันมาเป็นตัวคนนั่งอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อะมาได้ยังไงนะคะต้องเริ่มต้นทุกคนเนี่ยจะต้องมีสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์ระยะแรกเนี่ยเขาจะรู้แล้วเขาอยู่ส่วนหัวเขาก็จะเป็นสมองเป็นลูกตาเป็นหูเป็นปากนะมา
เออ
อืม
อืม
อยู่ส่วนในตัวก็จะเป็นหัวใจเป็นตับไตไส้พุงนะคะแล้วก็พัฒนาพัฒนากันออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งพอเราเติบโตเป็นคนเต็มที่แล้วเป็นเด็กออกมาหรือว่าจนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ยังมีสเต็มเซลล์นะคะที่ผิวหนังเราก็มีสเต็มเซลล์ที่ตับไตเราก็มีสเต็มเซลล์นะคะเพราะว่าสเต็มเซลล์ในผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการซ่อมแซมนะคะเพราะว่าเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เซลล์เราตายตลอดเวลาอย่างเซลล์ผิวหนังเราเนี่ยนะคะเราบอก28
ค่ะ
วันเนี่ยหนังกำพร้าเราผลัดเซลล์ใหม่หมดละนะคะหนังกำพร้าเราส่วนบนเนี่ยเราจะเรียกว่าชั้นขี้ไคล
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นหนังกำพร้าเก่าๆแก่ๆที่ตายแล้วแต่ก็ยังมีประโยชน์เป็นตัวปกป้องผิวเราไว้นะคะ
ครับ
อืม
อ๋อ
แต่หนังกำพร้าข้างล่างเนี่ยแหละเขาก็จะเป็นที่อยู่ของสเต็มเซลล์ซึ่งเขาก็จะค่อยๆแบ่งตัวขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นชั้นขี้ไคลแล้วก็หลุดลอกออกไปในที่สุดนะคะมันถ้าเรา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
ไม่มีสเต็มเซลล์มันก็ไม่เกิดการซ่อมแซม
แล้วในทางการแพทย์คือเรามองว่าหรือ
นะคะ
อืม
ว่าจริงๆนะปัจจุบันสเต็มเซลล์มันดูมามีประโยชน์อะไรถึงเห็นในผลิตภัณฑ์ไปฉีดสเต็มเซลล์บ้างล่ะบางคนบอกว่าได้ยินข่าวว่าสเต็มเซลล์ไปอยู่ในครีมทาหน้าเอามา
อา
ค่ะ
ทาแล้วมันจะดีอะไรเงี้ย
ค่ะคือในเรื่องของการฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของศาสตร์ทางด้านการแพทย์ทางเลือกซึ่งมีมาสัก
ค่ะ
80 ปีละ
ครับ
โดยเขาก็พบว่าด้วยความที่ร่างกายเราบางทีพอร่างกายเราเสื่อมนะคะหรือสเต็มเซลล์ในตัวเราเองทำงานไม่ได้เขาก็พยายามที่จะไปหาสเต็มเซลล์จากที่อื่นเอาเข้ามาทดแทนนะคะซึ่ง
ค่ะ
อืม
ระยะเริ่มต้นเนี่ยการศึกษาก็จะเป็นเรื่องของการใช้สเต็มเซลล์จากสัตว์นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าสเต็มเซลล์จากสัตว์มันก็มีข้อด้อยตรงที่ว่ามันเป็นของสัตว์น่ะมันจะเอามาเป็นของคนมันคงไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คะเมื่อจริงแล้วเซลล์สัตว์มันคงไม่กลายเป็นเซลล์คนคุณจะไปฉีดสเต็มเซลล์ของแกะถามว่าเซลล์แกะมันจะกลายเป็นเซลล์คนได้หรือไม่ได้หรอกนะคะแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีผลประโยชน์ยังไงล่ะก็คือว่าตัวสเต็มเซลล์เองเนี่ยมันจะปลดปล่อยสารตัวหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
growth factor นะคะไอ้เจ้า
ครับ
growth factor นี่ต่างหากที่พอให้เข้ามาในตัวเราแล้วเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้สเต็มเซลล์ของตัวเราเองทำงานได้ดีขึ้นนะคะเพราะต้องยอมรับ
ค่ะ
อืม
ว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ยิ่งบางคนอาจจะกินเหล้าสูบบุหรี่ฆ่าเซลล์สูบบุหรี่ก็ฆ่าเซลล์ที่ปอดกินเหล้าก็ไปฆ่าเซลล์ที่ตับสเต็มเซลล์เขาเองก็ต้องแบ่งตัวซ่อมมาเรื่อยๆวันหนึ่งมันหมดสต็อกอะสเต็มเซลล์ตัวเองมันไม่มีอ่ะพอมันไม่มีคราวนี้คุณยังดื่มแอลกอฮอล์อยู่เรื่อยๆเซลล์ตับตายไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เป็นโรคเป็นตับแข็งหรือว่าเป็นมะเร็งตับหรือคนที่สูบบุหรี่พอสเต็มเซลล์ในปอดตัวเองซ่อมแซมตัวเองไม่ไหวแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นมะเร็งปอดเป็นถุงลมโป่งพองเกิดโรคต่างๆก็เกิดความคิดที่ว่าถ้าอย่างนั้นเอาสเต็มเซลล์อื่นมานะคะแต่อย่างที่ว่าสเต็มเซลล์ของสัตว์เนี่ยมันไม่มีวันกลายเป็นมาเป็นสเต็มเซลล์ของคนนะคะแต่มัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แม้กระทั่งคนเหมือนกันบางทีมันยัง
ไปปลดปล่อย growth factor
คนละคนกันได้
คนเหมือนกันเนี่ยมันจะมีสเต็มเซลล์ที่ในปัจจุบันมีการวิจัยกันเยอะนะคะก็คือสเต็มเซลล์ที่ไปสร้างเม็ดเลือดนะ
ครับ
ค่ะ
คะเราเรียก hematopoietic ก็คือที่จริงๆในไขสันหลังเราเนี่ยมีสเต็มเซลล์เยอะมากนะคะเขาจะต้องแบ่งตัวมาเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงเซลล์
ครับ
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวใช่ไหมคะและอย่างคนไข้ที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวก็จะมีการปลูกถ่ายไขกระดูกที่เราเคยได้ยิน
อืมค่ะ
อันนี้ต้อง match กันก็คือต้องกรุ๊ปเลือดเดียวกันคือต้องมีความพอดีกันนะ
อืม
ค่ะ
คะคือถ้ามันไม่เหมือนกันเลยเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อต้าน
เขาบอกบางทีพี่น้อง
อืม
นะคะ
กันยังให้กันไม่ได้นะ
พี่น้องกันบางทีให้กันไม่ได้เพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่แบบกรุ๊ปเลือดคนละกลุ่มกันพี่น้องอาจจะคนละกลุ่มกันก็ได้
ค่ะ
ครับผม
นะคะก็คืออันเนี้ยต้องตรงกันพอดีแต่มันมีสเต็มเซลล์อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งกำลังมีงานวิจัยกันเยอะเราเรียก mesenchymal stem cell ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเต็มเซลล์ที่ไปสร้างคอลลาเจนนะคะก็มา
ค่ะ
อืม
สร้างเรื่องของผิวพรรณเรื่องของกระดูกอ่อนที่ข้อกล้ามเนื้อเอ็นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่มีเขาเรียกว่ามันตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมันไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์มันหน้าตาเหมือนกันหมดมันไม่มีตัวที่จะบอกว่าอันนี้ของเธออันนี้ของฉันเ
ค่ะ
ครับ
พราะฉะนั้นตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่สามารถผ่องถ่ายให้กันได้นะคะโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไป
อืม ค่ะ
match กันไม่จำเป็นต้องตรงกันซึ่งอันนี้น่าสนใจ
แล้วมันใช้วิธีไหนครับทาไปข้าง
ค่ะ
ฉีดทาหรือ
หน้าหรือฉีดหรือไงเอ่ย
คือในปัจจุบันที่เขาวิจัยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการฉีดนะคะแต่ว่าไอ้ที่เราเอามาใช้กันในปัจจุบัน
อ๋อ
ค่ะ
เนี่ยที่มันอยู่ในเครื่องสำอางเนี่ยต้องบอกเลยว่าในเครื่องสำอางมันมีสเต็มเซลล์ไม่ได้เพราะเซลล์มันคือสิ่งมีชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันไปอยู่ในกระปุกเครื่องสำอางแล้วมันไปอยู่ในเคาน์เตอร์เป็นปีกว่าจะมาอยู่ที่บ้านเราเก็บอีกกว่าจะใช้อีกเป็นปีๆเนี่ยเซลล์มันตายไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเครื่อง
อืม ค่ะ
อืม
สำอางส่วนใหญ่ที่เขาจะบ่งบอกว่าเป็นสเต็มเซลล์เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นเรื่องของ growth factor นะคะที่หมอบอกว่าสเต็มเซลล์เนี่ยจะของคนของสัตว์อะไรก็ตาม
อืม
ค่ะ
เขาจะปลดปล่อยโปรตีนนะคะซึ่งมีหลากหลายแต่เราเรียกรวมๆกันว่า growth factor นั่นก็คือเป็นโปรตีนที่ไปกระตุ้นการเสริมสร้างหรือซ่อมแซมการทำงานของสเต็มเซลล์
ค่ะ
นั้นถ้าเราใช้พวกครีมบำรุงที่เขามี growth factor นะคะอย่าไปเรียกสเต็มเซลล์เลยเพราะมันไม่มีเซลล์ <laughs> นะคะเราเรียกว่าเป็น growth factor เนี่ยถ้าเรียกให้ถูกต้องเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปกระตุ้นให้สเต็มเซลล์ที่ผิวหน้าของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
ในรูปของอาหารเสริมก็ไม่มีเนาะ
อืม
ในรูปของอาหารเสริมไม่มีนะคะในรูปอาหารเสริมเนี่ยคือกินเข้าไปมันก็ถูกย่อยตายกันไปหมดนั่นแหละนะคะมัน
ค่ะ
อืม
ก็ไม่มีก็จะมีรูปของตัวทาที่เราใช้กันเยอะในเรื่องของ cosmetic นะคะแต่ก็น่าติดตามการวิจัยกันในอนาคตว่าไอ้เจ้าที่เรียกว่า
ค่ะ
mesenchymal stem cell ซึ่งเขาจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานนะคะช่วยลดการอักเสบและช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อคอลลาเจนเนี่ยอาจจะช่วยในการซ่อมแซมผิวหนัง
ค่ะ
ซ่อมแซมแผลในคนเป็นเบาหวานนะคะใช้ในการซ่อมแซมข้อนะคะอย่างว่าคนอายุมีอายุเยอะๆข้อเสื่อม
อืม ค่ะ
อาจจะไม่ต้องไปผ่าตัดใส่เหล็กให้เป็นคนเหล็กละนะคะไม่ต้องไปใส่ข้อเทียมละอาจจะใช้เรื่องของสเต็มเซลล์เหล่านี้เนี่ยมาช่วยเสริมในการรักษาในอนาคตได้
อืม ค่ะ
เพราะงั้นจริงๆคือวันนี้เป็นการฝากเตือนถ้าสมมติ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราจะต้องไปซื้อหาหรือมีใครมาบอกว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์ครีมอันนี้มันมีสเต็มเซลล์ทาแล้วหน้าดีอันนั้นไม่มีแน่นอน
มันไม่ควรจะมีนะคะเพราะมันมีไม่ได้นะคะสเต็มเซลล์มันตายคือถ้ามันมีก็เป็นสเต็มเซลล์ที่มันตายไปแล้ว
คืออย่าไปเชื่อ ครับผมนะครับ
นะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะทำงานได้กับเราได้มากน้อย
แต่
จะคุ้ม
ขนาดไหน
ถ้ามีก็คืออาจจะเป็น
หรือเปล่าด้วย
growth factor
เป็น growth factor เนี่ยมีได้
ซึ่งมันก็มีผลดีต่อ
ค่ะ มันก็มีผลดีค่ะ
ครับผมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับย้ำกันทุกครั้งก็คือเลือกจากแหล่งที่ผลิตที่ได้
ค่ะ ใช
ใช
มาตรฐานสิ่นค้าที่มาตรฐานแล้วก็คนแนะนำที่มีความรู้จริงด้วยครับผมวัน
่ ค่ะ
ค่ะ
นี้ขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะเป็นความรู้ดีๆที่มีมาฝากกันนะคะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตามกันต่อค่ะกับดร.แชร์ค่ะ
ค่ะ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง